ดีค่ะ วันนี้ร้านวราภรณ์ไฮโลไฮเทคจะมานำเสนอตัวจับสูงต่ำชิปญี่ปุ่น ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โค้ดการเล่นก็ง่ายๆค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆ สองครั้งให้เล่นต่ำค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงค่ะ มารีวิวจานไม้อุดกันก่อนนะคะ เล่นได้กับทุกลูกทุกขนาดเลยค่ะ มาเริ่มเปิดแรกกันเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆ สองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ สามเอี่ยวเอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆ สองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ สามสามสาม ต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ มาชมกันค่ะ ห้าห้าสองสูงนะคะ ถูกค่ะ ความแม่นชัดเจนนะคะ ตัวนี้ มาชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ ชมค่ะ ห้าห้าสองสูงนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆ สองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ ห้าเอี่ยวเอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ ชมค่ะ หกสี่สองสูงนะคะ ถูกค่ะ งานตัวนี้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ทั้งหมดนะคะ ที่เสียงดังๆก็เล่นได้ค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆ สองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ สี่สามสองต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ ชมค่ะ หกห้าเอี่ยวสูงนะคะ ถูกค่ะ ระยะได้ไกลนะคะ หกถึงเจ็ด เมตรเลยค่ะ ทีนี้ก็มาลองจานอุดหนาลูกเล็กทางอีสานกันบ้างนะคะ ลูกขนาดสามหุ่นขึ้นไปเล่นได้หมดค่ะ ตั้งหน้าไหนก็เล่นได้นะคะ หน้าลายยิ่งดีค่ะ มาชมเปิดแรกกันเลยค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ ชมค่ะ ห้าสี่สามถูกนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ มาชมกันค่ะ ห้าห้าสองสูงนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ ชมค่ะ ห้าสี่สามถูกนะคะ งานตัวนี้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ทั้งหมดนะคะ มาชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆสองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ ห้าสองเอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ มาชมกันค่ะ ห้าสี่สามถูกนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ มาชมกันค่ะ หกสี่สี่สูงนะคะ ถูกค่ะ ระยะจานอีสานได้สามเมตรนะคะ ความแม่นชัดเจนนะคะ ตัวนี้ มาชมอีกเปิดค่ะ เครื่องสั่นสั้นๆสองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ หกสองเอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ร้านวราภรณ์ไฮโลไฮเทค เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก ค่ะ สินค้ารับประกันให้หนึ่งปี เครื่องมีปัญหาส่งมาซ่อมฟรีและเคลมได้ที่ร้านนะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ